เข้ามากันยังเนาะครับ วันนี้ก็อัปเดตนะครับ ตัวยกมัน กับลูกชาวนาก็ วันนี้ผมก็มาทำตัวยกมัน เรียกอัปเกรดจากตัวเก่านะครับ ผสมกับตัวเก่า ตัวเก่าซึ่งเราต่อจากตรงนี้เนาะ เราไม่เอาแล้วครับ เราจะไปติดตั้งแบบตัวนั้นครับ แบบของที่เขาทำขายกัน ยกเอากระบอกไฮดรอลิกตัวนี้ครับ ถอดไปใส่นั่น ก็นี่ตัวนี้ก็จะเป็นจากที่เราเอาเป็นท่อนเดียวใช่ไหมครับ ตัวนี้เราก็จะทำเป็นปลอกตัวแรกครับ หน้าสาม เหล็กกล่องหน้าสาม เดี๋ยวเรามาตัดครับ แล้วแกะเอาตัวนี้ แกะเอาตัวนี้ไปทำขายึดด้านบนครับ แล้วเราต้องแกะครับ เอามาไล่จักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เราขึ้นโครงเกือบได้แล้วครับนี่ ขึ้นโครงถือว่าได้แล้วครับ ก็ใส่กับคูโบต้า L26 นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นฐานขึ้นโครงได้แล้วครับ ทำตัวแท่นยึดอะไรเรียบร้อยครับ ถ้าสัญญาณกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าภาพไม่ชัด ก็ถ้าชัดก็ หรือว่ารับชมชัดเจนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ ตัวนี้เราก็จะแกะออก ก็เหมือนภาพมันกระตุกนิดนึงนะครับ จากที่ผมดูนี่ ก็ทดลองไลฟ์สดครั้งแรกนะครับใน YouTube ก็เดี๋ยวก็จะทำที่ยึดแล้วครับ ทำที่ยึดหน้าสี่ครับนี่ เหล็กหน้าสี่ยังไม่ได้ตัดเลยครับนี่ อยู่บนรถหกล้อครับนี่ ก็เดี๋ยวจะทดลองไล่จัก 4 นาทีนะครับ อันนี้ก็อัปเกรดนะครับ นี่ชุดอัปเกรดจากตัวเดิม ก็นี่มองเห็นไกลๆ นะครับ ก็ได้ขึ้นโครงไว้แล้วครับ เดี๋ยวจะทำที่ยึดตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อน เอาไปใส่นั่น เอาคลิปดีก็ขอเข้ามา ใครท่านใดเข้ามาก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเกรดตัวยกต้นมันนะครับ เอ้ย ตัวยกมันครับ ก็ทดลองไล่ครั้งแรก ไม่รู้ว่าไล่ถูกไล่ผิดครับ ตอนนี้ก็รถจอดอยู่ข้างนอกโรงรถนะครับ รถมันเยอะครับ ฝนเมฆมาแล้วครับนะ แต่ไม่รู้จะตกไหมครับ ดูเมฆครับ ก็รถก็จะอย่างนี้แหละครับ MU49 ครับ นี่ตัวน้อยไว้ขุดมันครับ ก็งานมัน ยกมัน ไม่เอาละงานนา เอาไว้ใช้งานเข้าสวนครับ โอเค ไร่นี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆ เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ ขอจัดการงานต่อครับ
ลง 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 ลง